มาสวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับ อือหืออือหือ เช้าเช้าแบบนี้น่าจะมันนะครับ มา สวีดัสสวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน ยินดีต้อนรับครับ เช้านี้ เวลา เจ็ดโมงเกือบเกือบแปดโมงนะครับ วันนี้เปลี่ยนเวลามาช่วงเช้าบ้าง ไม่รู้ว่าเป็นไงนะฮะ เดี๋ยว ช่วง บ่ายๆนะครับผมก็จะเดินทางไป งานบวชนะฮะราชบุรี อ่าวันนี้ก็มีทีเด็ดนะครับอันไหนแบ่งปันได้แบ่งปันให้นะครับ อันไหนแบบว่าไอ้นี่ได้ก็ไอ้นี่ไปเลยนะครับเดี๋ยววันนี้มี เอ่อเขาเรียกว่าไง ของดีทีเด็ดให้เพื่อนๆระหว่างนี้เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาก่อนนะครับทุกคนยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านเลยนะครับมา รอสักครู่รอสักครู่นะครับ เช้าๆไม่รู้ว่าเป็นไงไม่รู้นะครับแต่ลุยแน่นอนเออเอาดิเอาดิ ลุยแน่นอนเพื่อนๆอ่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ห้ามพลาดฝากคอมเมนต์หน่อย ระหว่างรอเพื่อนๆพี่ๆของเราเข้ามานะครับใครชื่นชอบรายการไหนนะครับมีตัวเลขมีราคาต่อรองเอาเลยนะครับไม่ขาดทุนแบ่งให้เออ นะครับมีตัวเลขมีราคาต่อรองได้เลยนะครับไหวเท่าไหร่ลองดูนะ แต่ถ้าคนเยอะนะครับก็จะอาจจะเปิดประมูลให้นะครับถ้าคนเยอะจะเปิดประมูลให้แต่ถ้าคนน้อยนะครับก็ต้องขออนุญาต เดี๋ยวเปิดราคาแล้วเพื่อนๆต่อรองเอาดีไหมผมว่าดีนะ นะครับเพราะว่าเราไม่ได้เปิดเยอะแยะหรอกครับเปิดแล้วก็ต่อเอาเลยนะครับซื้อเท่าไหร่ต่อเอานะครับไม่โดนขยับหากันแค่นั้นง่ายๆนะครับแฟร์กับทุกฝ่ายแฟร์กับทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับวันนี้ก็เป็นวันเด็ก นะเป็นวันเด็กด้วยนะครับวันเสาร์ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นวันเสาร์นะครับวันนี้ อ่ะใครเข้ามาแล้วเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับสำหรับใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยสำหรับใครยังไม่เคยกดติดตามกดติดตามด้วยนะครับเวลาไลฟ์สดจะได้ไม่พลาดในการแจ้งเตือนนะฮะ เออนะครับหลายคนงงเฮ้ยทำไมเห็นบางทีไปไลฟ์ช่วงเย็น บางทีช่วงบ่ายนะครับบางทีช่วงกลางคืนคืออย่างนี้เพื่อนๆถ้าผมสะดวกตอนไหนนะผมไลฟ์ตอนนั้นเลยนะครับสะดวกตอนไหนไลฟ์ตอนนั้นเลยแต่เวลาโดยประมาณแล้วที่จะไม่พลาดก็คือช่วงบ่ายๆอย่างเงี้ยนะครับมืดๆอย่างเงี้ยชัวร์แน่นอนทุกวันอ่า นะฮะเช้าๆแบบนี้เข้ามาเลยครับใครชื่นชอบพระเครื่องนะครับแบบว่า มากๆเข้ามาได้เลยนะครับก็วันนี้มีรายการแบ่งปงแบ่งปันให้พ่อตรงพ่อเต๋ซื้อเท่าไหร่ตัวเลขมานะครับเออทุกรายการทุกรุ่นต่อราคาได้ ทุกรายการทุกรุ่นต่อราคาได้นะครับวันนี้ก็เอาแบ่งปันเอาเบาๆนะครับเบาๆบางๆนะครับสำหรับคนที่อยากบูชาพระเครื่องอยากได้พระแท้อยากเล่นพระดีและอยากมีพระสวยนะครับอย่าลืมกดติดตามกันครับเพื่อนๆเดี๋ยวรอคนสักครู่นึงนะไม่รู้ว่าคนจะขึ้นหรือเปล่าเช้าๆปกติผมไลฟ์คนขึ้นเยอะมากนะครับปกติเช้าๆเนี่ยผมไลฟ์สดเพื่อนๆใช่ไหมว่าคนเยอะมากแต่วันนี้ไม่รู้เป็นไง <laughs> เดี๋ยวลองดูนี่ครับเดี๋ยวลองดูอ่ะภาพชัดสัญญาณชัดไหมนะครับฝากคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับเพื่อนๆภาพชัดสัญญาณชัดรบกวนแจ้งด้วยนะฮะ ใครดูอยู่ชมอยู่เข้ามาได้เลยครับใครดูอยู่ชมอยู่เข้ามาได้เลยนะ ใครดูอยู่ชมอยู่เข้ามาได้เลยนะครับระหว่างนี้ก็เดี๋ยวชมกันไปเรื่อยๆระหว่างนี้เดี๋ยวชมกันไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆพี่ๆนะฮะใครชื่นชอบอะไรต่อตัวเลขมาเลย ทวดสองสี่ พิมพ์หน้าใหญ่ครับอันนี้โอ้โห สวยๆครับเพื่อนๆนะใครชอบสอบถามได้เลยนะครับนี่สวยไหม อ่าตัวเลขได้ตัวเลขได้นะครับตัวเลขได้ใครเข้ามาแล้วนะครับรบกวนทักทายนิดหนึ่งเพื่อนๆนะครับจะได้เห็น ว่ามีใครบ้างนะครับผมอ้วนบางแคพี่นะครับไลฟ์สดพระเครื่องเต็มรูปแบบแบบ vvip นะครับไม่มีพระบ้าน ไม่มีพระวัดตาไม่มีพระวัดใจ พระทุกรุ่นทุกรายการนะครับที่ออกจากเพจเราอ้วนบางแคนะครับรับประกันพระแท้ ตลอดชีพนะครับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออเพราะฉะนั้นเช่าหาแล้วสบายใจได้ นะครับเช่าหาแล้วสบายใจได้นะครับ เช่าหาแล้วสบายใจได้เลยครับไม่ต้องแบบว่ากังวลนะครับพี่ๆเดี๋ยววันนี้หาอะไรให้เล่นให้ลุยนะครับแล้วก็สำหรับคนชื่นชอบพระเครื่อง รบกวนเข้ามาเลยใครดูอยู่ชมอยู่สัญญาณชัดพิมพ์ชัดให้หน่อยแล้ว ภาพชัดสัญญาณชัดไหมเอ่ยเพื่อนๆนะครับ ถ้าชัดรบกวนคอมเมนต์หน่อยนะครับอ่าคอมเมนต์หน่อยสิมีใครอยู่บ้างรายงานตัวกันหน่อยจ้า สวยไหมนี่ครับ สวยไหมสวยไหมอันนี้พ่อเตะเอ้ยไม่ใช่นะครับพูดผิดหลวงพ่อคง นะฮะ วัดวังสับพรส เออใครรู้จักบ้างหรือหลวงพ่อคงสุวรรณโนนะครับสายจันทบุรีสายจันทร์นี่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 ภาคตะวันออกเลยนะครับองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงเพื่อนๆนะครับองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงสวยมากนะครับ รุ่นไตรมาสโอ้โห ชื่อรุ่นก็รู้อยู่นะครับหลวงพ่อคงนี่ เป็นสายเหนียวนะครับนี่อีกหนึ่งเกจิคณาจารย์นะครับที่ ต้องบอกเลยว่าดังมากๆนะครับอ่า ชื่นชอบเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับใครชื่นชอบพระเครื่องเหมือนกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับช่องนี้การันตีพระแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ การันตีพระแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือใครจะชอบพ่อสุดวัดกาหลงนะครับเราก็มีเราก็จัดให้นะครับนี่คือบัวใหญ่ นะครับนี่คือบัวใหญ่หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะฮะโอ้โหนี่ฮะต้นตำรับแห่งยันตะก้อนะครับแล้วเป็นอาจารย์ของตีใหญ่จอมโจรเมืองไทยค่าหัวที่แพงที่สุดในประเทศไทย นี่คือพ่อสุดครับวัดกาหลงฮะพี่ๆโอ้โหดูฮะ จมูกสวยผิวดีครับองค์นี้นะฮะ จมูกสวยผิวโคตรดีเลยครับพี่ๆพี่ๆครับใครเข้ามาแล้วกดเก้าให้หน่อยได้ไหมครับพี่ๆ ใครเข้ามาแล้วกดเก้าให้หน่อยฮะเออเร็ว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  เดี๋ยวหารายการประมูลให้มันๆนะครับวันนี้จบเท่าไหร่เอาเท่านั้นนะครับถือว่าแบ่งปันกันไปนะครับอ่ะใครอยากประมูลกดเก้ามาเลย วันนี้นะครับถือว่าได้แบ่งปันกันนะฮะนี่ เออดูดีครับสวยๆเลยนี่คือเฮงแสนเฮงนะฮะปีสามเก้าแท้ทันหลวงปู่หลิวนะครับเฮงแสนเฮงปีสามเก้าแท้ทันหลวงปู่หลิวครับเนื้อทองแดงนะครับรุ่นนี้แท้ทันนะรุ่นที่ยังไม่ทันก็คือหลังปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสามเป็นต้นไป นะครับย้ำอีกครั้งครับเพื่อนๆรุ่นที่จะไม่ทันนะครับก็จะเป็นปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม รุ่นนี้นะครับคือหนึ่งในสิบรุ่นนะครับที่นิยมกันมากๆนะครับพ่อค้าแม่ขายนักธุรกิจ ต่างๆนะครับขอได้ไม่รับครับนี่ศักดิ์สิทธิ์จริงนะครับหลวงปู่หลิวเรื่องนี้ก็จะมีทองแดงมีนวะนะครับวันนี้ก็จัดให้ นะครับสำหรับใครอยากได้ไปบูชานะครับอยากค้าอยากค้าขายดี นะครับอยากมีโชคลาภนี่แนะนำรุ่นนี้เลยนะครับอ่าอ่ะใครอยากประมูลรายการนี้เพื่อนๆกดเก้ามาเร็ว เดี๋ยวผมเปิดประมูลให้เลยนะครับพระทุกรุ่นทุกรายการนะครับเผื่อเพื่อนๆเพิ่งมา เรารับประกันพระแท้ออโต้ตลอดชีพนะครับไม่มีพระบ้านไม่มีพระวัดตาวัดใจครับช่องผมเพจผมการันตีพระแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จัดส่งฟรีนะครับไม่มีบวกเพิ่มจัดส่งฟรีทุกรายการครับเพื่อนๆโอ้โหสุดยอดไปเลยครับ อ่ะใครดูอยู่เพื่อนๆนะครับฝากคอมเมนต์ทีกดเก้ามาเลยใครจะประมูลรายการนี้เช้าๆแบบนี้นะครับ มาเลยมาเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคน อ่า อ่ะมีไหมครับ สวัสดีนะสวัสดีสวัสดีทักทายครับนี่ ยังไม่พอครับเรายังมีนะฮะ หลวงพ่อเกษมเขมโกเพื่อนๆนะครับหลวงพ่อเกษมเนื้อทองแดง นี่ฮะพร้อมเลี่ยมเลยนะด้านหลังลุงแซมนิดนึงนะครับมีลุงติดอ่าสภาพแบบนี้ครับ ดูเอานะครับอ่ะมีใครอยากประมูลไหม โอ้โหเพื่อนๆบอกโอ้โหพี่เช้าไปนะครับ เช้าเกินไปที่จะประมูลพี่ๆครับเชื่อไหมว่าช่องทางอื่นๆเนี่ยเช้ามานี่เขาก็โซโล่กันทั้งวันทั้งคืนแล้วนะครับแต่ว่าใน YouTube เนี่ยผมเชื่อว่านะครับไม่ต้องไปแข่งกับใครเช้าๆแบบนี้มีผมคนเดียวแน่นอนนะฮะไลฟ์แต่เช้า <laughs> เออนะครับอ่ะยินดีต้อนรับทุกคนแล้วใครดูอยู่ชมอยู่คอมเมนต์มาหน่อยแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้กันได้นะฮะหรือใครชื่นชอบอะไรตัวเลขเอานะครับมีไหม มีไหมมีไหมมีไหมนะครับตั้งใจมาประมูลให้เลยนะเนี่ยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเปิดดูแล้วกันนะครับ <coughs> เดี๋ยวลองเปิดดูลองเปิดดู ลองเปิดดูหลวงพ่อคงหลวงพ่อคงสุวรรณโน นะครับอ่าหลวงพ่อคงสุวรรณโนมา รายการแรกลองดูพร้อมกันยังพร้อมกันยัง นี่ครับพร้อมแล้วขอเสียงหน่อยเร็วนี่ครับอ้าว ไปทีละร้อยพี่นะครับเอาเปิดเก้าบาทบิดขั้นต่ำครั้งละหนึ่งร้อยครับไป รายการแรกนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลา นะครับลองดูว่านะครับเป็นยังไงวัดพลังดูนะครับ เออมาเดมาเดนะครับลุยอยู่แล้วฮะแต่ถ้าไม่มีนะเดี๋ยวไปเปิดราคาเอานะครับ ให้ได้เล่นได้เล่นเช้าๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายผมต้องเดินทางไปนู่นอีกงานบวชนะครับก็เลยเออว่างไว้ลุยซะหน่อยนะครับ มีไหมครับ หลวงพ่อคงสุวรรณโนปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับแท้ทันเดอร์ มีใส่ได้เลยครับ เปิดเก้าบาทพี่บิดขั้นต่ำครั้งละหนึ่งร้อยบาทครับลุยนี่ครับมา มีไหมฮะถ้ามีลุยถ้าไม่มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเกล็บครับโอเค ไม่น่าจะมีนะครับ เช้าเกินไปปะเช้าปะไม่เช้าหรอกทุกคนนะ ไม่น่าจะเช้านะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับสำหรับใครชื่นชอบพระเครื่องใครสายพระเครื่องนะครับเพื่อนๆสามารถกดติดตามผมได้ทั้งหมดสองช่องทางนะครับทาง YouTube Channel แล้วก็ Facebook Fanpage อ่านี่เห็นไหมที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้นะครับไปกดติดตามไว้เลยนะครับผมมีไลฟ์สดทุกวันนะครับมีไลฟ์สดทุกวันเออ นะฮะมีไลฟ์สดทุกวันเราจะเล่นอะไรกันดีจะลุยอะไรกันดีเพื่อนๆนะครับมีหมดหลวงพ่อแดงหลวงพ่อสุดหลวงพ่อคงวัดวังนะครับแล้วก็เกจิคณาจารย์ต่างๆนะครับชื่นชอบวัดไหนอะไรลุยได้เลย นี่นะครับตอนนี้ก็สวยนะจะว่าไปนะครับอ่านี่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  <coughs> ปู่เอี่ยม ปู่เอี่ยมนี่ฮะกระไหลทองลงยาแดงยาน้ำเงิน กระไหลทองลงยาแดงยาน้ำเงินจมูกสวยนะครับโด่งสุดบล็อกเลยเพื่อนๆนี่ครับองค์นี้ อ่ะไหนใครดูอยู่บ้างเพื่อนๆคอมเมนต์มาหน่อยเร็วไม่เห็นคอมเมนต์เลยฮะ มีไหม ใครดูอยู่บ้างคอมเมนต์มาหน่อยเร็วนี่ครับโอ้โหไม่ต้องเขินไม่ต้องอายเช้าๆแบบนี้ นะครับอย่าลืมทักทายกันนะครับอย่าลืมทักทายกันนี่พระดีๆสวยๆอย่าลืมนึกถึงกันนะครับมาได้เลย มามามาใครชื่นชอบอะไรวัดอะไรลุยพี่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับพี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กันอ่ะ นี่แล้วกันพ่อแดงนะครับพ่อแดงพระป่าเจ็ดหางกระรอกนะครับอ่าปีหนึ่งหก เอาห้าพันห้านะครับเปิดราคาไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมีโอกาสขึ้นประมูลประมงให้นะครับองค์นี้เอาห้าพันห้า นี่ครับสวยๆเลย เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับทองแดงลมดำนี่ผิวโซนนี้นะเพื่อนๆนี่ครับห้าพันห้าเออมาสิมาสิ มามามาสอบถามพูดคุยได้เลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะครับ ถ้าอายไม่ได้คุยเด้อได้แต่ดูได้แต่มองนะฮะเออได้แต่ดูได้แต่มองนะจ๊ะ นี่ฮะอันนี้ก็สวยนะ นี่ฮะเอ่ออันนี้เป็นใต้ร่มเย็น นะครับใต้ร่มเย็นคอติ่งบาขีดบล็อกเนี้ย ต้องบอกแบบนี้นะครับเป็นบล็อกมีประสบการณ์ เป็นบล็อกมีประสบการณ์นะครับจมูกโด่งหน้าโด่งหลังเลยเพื่อนๆนะครับชุบนิกเกิลสวยๆแบบนี้ มีไหมครับ ใครอยากเล่นรายการไหนอยากลุยอะไรมาเร็วเพื่อนๆนะ เช้าๆแบบนี้ผมว่า นะครับมันจะตาย มีไหมมีไหม มีไหมจ๊ะมีไหมจ๊ะสวัสดีทักทายทุกคนนะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆด้วยนะฮะใครดูอยู่ชมอยู่เข้ามาได้เลยครับไลฟ์สดพระเครื่อง เอาอะไรดีเอาอะไรดีหรือจะเอาองค์นี้องค์นี้ก็สวยนะนี่นี่นะครับเสือหมอบปีหนึ่งเก้าเพื่อนๆ เสือหมอบหลวงพ่อสุดปีหนึ่งเก้านะครับ นี่สอขีดสอขีดโอ้โห นี่ฮะโค้ชสอโค้ชสอ เห็นไหมฮะดูจมูกครับดูผิวพรรณวันนะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดกล้องแป๊บนึงดูจะมัวไปนิดนึงนะครับ ขออนุญาตเช็ดกล้องแป๊บนึงนะครับอ่ะ ใครมีอะไรคอมเมนต์อยากดูองค์ไหนรายการไหนสอบถามมาเลยแล้ว นี่จ้านี่จ้ามาเลยมาเลยเล่เข้ามาเล่เข้ามานี่ครับนี่ปีหนึ่งเก้าเสือหมอบโค้ชสอนะครับ กะไหลเงิน นี่ฮะกะไหลเงินครับเพื่อนๆนี่แบบนี้ฮะ สวยๆนะครับนี่ไม่มีบิ่นนะครับพระทุกองค์ทุกรุ่นทุกรายการประกันแท้หมดนะครับทุกองค์ทุกรุ่นทุกรายการประกันแท้ทั้งหมดอันนี้ก็สวยดีนี่ครับเออ องค์นี้เอาห้าพันห้า ไม่ไม่ใช่พูดผิดครับสองพันห้าเออติดปากติดปากนะครับโทษทีโทษทีสองพันห้านะครับนี่ กระไหลทองสวยๆเลยนะพี่กระไหลเงินสวยๆโทษทีนะฮะเป็นกระไหลเงินนะครับ อ่ะใครอยากดูองค์ไหนรายการไหนสอบถามได้เลยจ้านะครับ มีไหมครับเพื่อนๆ คอมเมนต์หน่อยแล้วใครดูอยู่ชมอยู่ครับอย่าปล่อยให้คุยคนเดียวนะฮะ เขินนะครับวันนี้วันเด็กด้วยเร็ว มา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 หรือใครชอบเต่า นะครับใครที่ชอบเต่าหล่อนะฮะวันนี้ผมมีมาแบ่งปัน เต่าหล่อนวะนะครับปีสามเจ็ดเขาเรียกกันว่าเต่าหล่อสุขใจโอ้โห ชื่อก็ดี นะครับดูฮะแล้วหล่อแบบว่าเต็มเต็มจมูกโด่งนะครับนิ้วทงนิ้วเท้าเต่านี่ติดคมชัดนี่ก็ของหลวงปู่หลิวนะครับ ถ้าเป็นเต่าผมจะเล่นเฉพาะหลวงปู่หลิวอย่างเดียว นี่ครับย้ำอีกครั้งนะครับถ้าเป็นเต่านะครับเพื่อนๆผมจะเล่นเฉพาะของหลวงปู่หลิวอย่างเดียวนะครับนี่สวยๆเลยอันนี้เป็นเนื้อนวะเออเอา สองพันสองร้อย สองพันสองร้อย บาทมีตัวเลขมีราคาว่ามา เออ นี่ครับอ่ะมีใครจะคอมเมนต์ไหมครับก็พอดีเพลินๆไปผมก็เลยเออขึ้นมาไลฟ์นะฮะเช้าๆเผื่อจะมีใครนะครับอยากดูอยากชมนะเผื่อจะมีใครอยากดูอยากชมนะครับแล้วก็องค์นี้ฮะ พ่อเต๋พ่อเต๋พ่อเต๋วัดสามงามหรือพ่อเต๋คงทองปีหนึ่งแปดนะครับเนื้อทองแดงลมดำ นี่ครับปีหนึ่งแปดสภาพสวยฮะนี่แบบนี้เลยนะก็อยู่ที่เพื่อนๆชอบแล้วล่ะนะครับ ใครชอบหลวงพ่อเต๋ก็มาเช่าหาได้เลยนะครับทุกรุ่นทุกรายการประกันแท้อยู่แล้วนะครับ ดูให้ชอบให้ใช่ก็พอนะฮะนี่สวยๆครับ ไม่ต้องแบบว่าไอ้นี่เลยนะฮะวันนี้อยู่หน้าจอจิ้มได้เลยใครตื่นมาแล้วว่าโอ้โหรู้สึกนอนไม่หลับนะครับลองมาดูไลฟ์ผมก่อน <laughs> เออนะครับอ่ะสวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกคนครับมาเร็วมาเร็ว นี่เดี๋ยวลุยให้อ่ะลองประมูลดูแล้วกัน พ่อเต๋คงทองเพื่อนๆสภาพแบบนี้นะครับเปิดเก้าบาทไปบิดขั้นต่ำครั้งละหนึ่งร้อยไปฮะลุย เผื่อมีคนเล่นสู้อย่างเดียววันนี้นะครับไม่ค่อยแบบว่ามาอะไรมาประมูลให้เลย นะครับจบเท่าไหร่เอาเท่านั้นครับเปิดเก้าบาทบิดขั้นต่ำครั้งละหนึ่งร้อยบาทลุยฮะ เอามันมันเอามันมันครับบอกเลยเอามันมันเพื่อนๆเอาไปแบ่งไปบูชา วันนี้เปิดประมูลให้นะครับแบ่งไปบูชากันครับเพื่อนๆมาเลย เปิดเก้าบาทบิดละร้อยครับไปโดดได้โดดลุยได้ลุย พ่อเต๋คงทองหรือพ่อเต๋วัดสามงามปีหนึ่งแปดเนื้อทองแดงนะครับลมดำ อ่าพระสวยคมฮะห่วงเดิมอยู่ครบเลยนะเพื่อนๆห่วงเดิมอยู่ครบเลยนะครับเพื่อนๆนะครับดูได้เลยลุยครับเปิดแรกรวยรวยเฮงเฮงนะครับเปิดแรกรวยรวยเฮงเฮงจ้ะ มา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 นะครับมีไหมฮะหรือมันเช้าไปไหมไม่เช้าหรอกนะครับลุยได้เลย มีไหมฮะมีคนลุยคนเล่นไหมครับเออ ส่งจริงนะครับส่งจริงไม่ติงนังไปเช็คดูโปรไฟล์เครดิตก่อนได้นะครับไปเช็คดูโปรไฟล์เครดิตก่อนได้นะจ๊ะ อ่ะมีไหมครับรายการแรกเปิดเก้าบาทบิดละร้อยครับเพื่อนๆหรือมากกว่าลุยฮะมีไหมครับไม่มีนับหนึ่งถึงสิบขออนุญาตเก็บนะครับแล้วไปรายการอื่น มีใครเล่นไหมครับถ้าไม่มีเก็บนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเก็บครับอ่าช้าเก็บเลยครับไม่เป็นไรฮะ ใครอยากเล่นรายการไหนขอมาได้เลยนะครับใครอยากเล่นรายการไหนอยากประมูลอะไรขอมาได้เลยเดี๋ยวเปิดให้เล่น อ่ามาเลยนะครับวันนี้นะครับตั้งใจว่าขึ้นมาลุยอยู่แล้วครับขึ้นมาลุยอยู่แล้วฮะอ่ามีไหมฮะ มีไหมหรือใครนี่ก็ได้เดี๋ยวเปิดข้อเดียวให้ดูนะครับนี่พอสุดวัดกาหลงเหมือนกันเสือเดี่ยว แบบนี้เอา เจ็ดพันห้าร้อย นะครับแบบนี้เอา เจ็ดพันห้าร้อย เสือเดี่ยว นี่ครับกันไหลเงินนะไม่ใช่เนื้อเงินนะครับเพื่อนๆองค์นี้เป็นกันไหลเงินครับสวยๆเลยเสือเดี่ยวโอ้โห นี่ฮะ สวยจัด นี่ครับ ว้าว เสือเดี่ยวนี่ครับดูโค้ดครับ ต่อโค้ดชัดเจนประกันแท้ออโต้เพื่อนๆเอา เจ็ดพันห้าร้อย นะครับลุยฮะ มาเลยมาเลย หรือใครชอบเอ่อนี่ครับพอสุดแบบนี้ก็มีหันข้างรางคู่นะครับ องค์นี้คือหันข้างรางคู่ท็อปสุดนิยมสุดบางคนเรียกน้ำเต้านะครับบางคนเรียกหันข้างรางคู่ เป็นบล็อกท็อปนะครับถ้าด้านหลังไม่มีรางคู่ตรงคำว่าแปดสิบปีเพื่อนๆดูเห็นไหมตรงคำว่าแปดสิบปีจะมีเส้นสองเส้นถ้าไม่มีเส้นสองเส้นนี้ก็จะเป็นบล็อกธรรมดานะครับ แต่ถ้ามีแบบนี้บล็อกท็อปบล็อกนิยม นึกออกไหมครับถ้ามีแบบนี้คือบล็อกท็อปบล็อกนิยมครับเพื่อนๆนะฮะแล้วแบบนี้ท็อปสุดนิยมสุดครับ แบบนี้คือท็อปสุดนิยมสุดอ่ะไม่มีใครประมูลผมเปิดราคาเลยแล้วกันเอา สองพัน บาทนะครับ องค์นี้ สองพัน บาทนะครับเพื่อนๆลุยสวยครับ มาเลยประกันแท้ออโต้นะครับไม่มีพระวัดตรงวัดตาวัดใจใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าเป็นลูกเคลือบ แล้วถ้าเป็นลูกเคลือบแหละครับลูกเคลือบเอา สามพัน นะฮะลูกเคลือบ สามพัน บาทเพราะว่าลูกเคลือบหายาก นะครับลูกเคลือบหายากนี่นะครับลูกเคลือบนิยมเหมือนกัน นะครับเพื่อนๆแบบนี้นิยมเหมือนกันเอา สามพัน บาทนะฮะลูกเคลือบนี่ ผมจะเล่นเฉพาะลูกเคลือบเก่าเท่านั้นนะครับลูกเคลือบใหม่อะไรเงี้ยผมไม่ได้เล่น ต้องบอกก่อนนะครับลูกเคลือบใหม่ๆผมไม่ได้เล่นเล่นเฉพาะเก่าๆเท่านั้นครับ นี่ฮะเดี๋ยวลงกล้องให้ดู เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้เพื่อนๆพี่ๆดูสวยไหม สวยใสครับนี่ฮะลองดูไปพร้อมกัน นี่ครับ โอ้โห สวยไหม สุดยอดครับ อือนี่ครับเอาสามพันเอาสามพัน อ่ะไม่มีใครคอมเมนต์อะไรเลยเหรอทุกคน มีไหมครับ ไหนใครดูอยู่กดเก้ามาหน่อยสิเออ ไหนใครดูอยู่อะใครคิดว่ามีน้ำใจกดเก้าให้ผมหน่อยมา อ่ะใครดูอยู่กดเก้าให้ผมทีครับอ่ะผมจะดูหน่อยเร็ว เนี่ยกดเก้ารัวๆแบบนี้มาให้ผมหน่อยครับ อืม อันไหนใครดูอยู่บ้างกดเก้าหน่อยครับ มีไหมครับ เออ เอามีกดเก้าหน่อยเพื่อนๆนี่ครับเดี๋ยวจะดูว่ามีใครกดบ้างอ่ะผมอยากรู้เหมือนกัน มีไหมจ๊ะ ไม่มีเลยเหรอโอ้โหเป็นไปได้ยังไงนะครับ เป็นไปได้ยังไง นะฮะ อ่ะสวัสดีสวีดัตแล้วเพื่อนๆใครเข้ามาแล้วทักทายหน่อยแล้ว อ่านี่เห็นไหมสวัสดีพี่เดี่ยวครับสวัสดีครับพี่นี่มาแล้วหนึ่งคน พี่เดี่ยวมาแล้วนะครับขอบคุณมากนี่มาแล้วหนึ่งอ่ะ พี่ๆที่เหลือว่าไงครับกดเก้าหน่อยพี่นะครับใครดูอยู่ชมอยู่ตามมาเลยเก้ารัวๆมาเลยพี่นะครับ สวัสดีครับพี่ฝากกดติดตามด้วยนะ อืม สวัสดีด้วยครับพี่พี่ สวัสดีด้วยครับสวัสดีครับสวีดัสสวัสดีทุกคนนะครับพระสวยๆเดิมๆมีทุกวัน นะครับเดี๋ยวจะไล่ทีก็นู่นนะพี่วันจันทร์เลย นะครับวันนี้ช่วงเช้าไลฟ์เพราะเดี๋ยว บ่ายๆเนี่ยผมต้องเดินทางนะครับขับรถเดินทางไปราชบุรีนะจ๊ะ ใครชอบพระดงพระแดงเข้ามาได้เลยนะครับมีทุกรุ่นทุกรายการประกันแท้ทั้งหมดนะฮะ ช่วงนี้ปู่แหวนมาแรงนะผมบอกให้ ราคาเดิมที่เคยซื้อซื้อไม่ได้อะแต่ก่อนรู้งี้นะ ผมเก็บไว้ก็ดีนะครับขายหมดนะเพื่อนๆตอนนี้โอ้โหหาซื้อโคตร ราคาขยับสามเท่าอ่ะอ่ะผมบอกแค่นี้แล้วกัน อืม ราคาขยับสามเท่านะครับ นี่เรื่องจริงนะฮะอ่าเรื่องจริงแบบว่าไม่อิงนิยายนะฮะเรื่องจริงไม่อิงนิยายอ่ะ มีใครดูอยู่ไหมครับนอกจากพี่เดี่ยวพี่ๆท่านอื่นมีไหมครับไม่มีเลยเหรอโอ้โห ไม่มีจริงๆนะฮะงงมาก ตาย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  เดี๋ยวนะทุกคน เออ เลอเลย เดี๋ยวผมจะต้องลงไปสระผมแล้วเนี่ยนะครับ อ่ามีไหมครับยี่สิบห้านาที ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจะไปแล้วเด้อมีใครอยากได้ไหมพ่อคงพ่อคงวัดวัง เออเนี่ยอ่ะใครอยากได้มาขายขายไปหนุกๆมันๆมีไหมพ่อเต๋คงทอง นะครับเอามาแบ่งปันให้นะครับไม่มีใครสนใจงงมากนะครับนี่เอาไหม พ่อเต๋พ่อเต๋ เออมีไหมมีใครอยากได้ไหม สวยๆเลยนะ อ้าวเดี๋ยวลองเปิดประมูลอีกทีนึง เอาเปิดเก้าบาทเปิดเก้าบาทบิดขั้นต่ำครั้งละหนึ่งร้อยเออมามามา เปิดเก้าบาทเปิดเก้าบาทบิดขั้นต่ำครั้งละหนึ่งร้อยพี่ๆไปลุย นี่ครับมาเลย เปิดเก้าบาทเปิดเก้าบาทบิดขั้นต่ำครั้งละหนึ่งร้อยครับมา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 ลุย นี่ครับประมูลไปเลยนี่เอามัน นี่ครับ นี่เขาบอกให้ขายแบบนี้ไปเลยจะได้รู้นะเพื่อนๆก็ ลุยเอาเองนะครับมา มีไหมครับมีใครอยากเล่นไหมเพื่อนๆนะครับใครยังไม่พร้อมก็กดติดตามไว้ก่อนแล้วก็ได้นะครับดูให้ชื่นใจค่อยซื้อเออ ดูให้ชื่นใจค่อยซื้อวันไหนว่างค่อยเข้ามาประมูลนะครับแต่วันนี้เปิดหัวไปก่อนเปิดเก้าบาทบิดขั้นต่ำครั้งละหนึ่งร้อยครับหลวงพ่อเตวัดสามงามหรือหรือพ่อเตวัดคงทองนะครับปีหนึ่งแปด อ่าปีหนึ่งแปดครับนี่ เนื้อทองแดงฮะผิวโซนนี้ครับ เปิดประมูลเก้าบาทพี่บิดขั้นต่ำครั้งละหนึ่งร้อย มีไหมครับมีลุยพี่เปิดแรกรวยๆเฮงๆอ่าสามสี่เปิดมาได้เลยครับพี่พี่มา ไม่ยกด้วยมาเดี๋ย มีไหมครับไม่มีเลยเหรออือหือนี่ครับ มีไหมฮะ ไม่มีเก็บไม่เป็นไรเพื่อนๆอ่ะ นี่ก็ โอ้โหผ่านเวลามาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับถ้าไม่มีใครอะไรผมไปดีกว่าดูท่าทางละ เช้าๆแบบนี้เดี๋ยวขออนุญาตไป อาบน้ำอาบท่าก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาใหม่นะครับแต่ว่าผมอาจจะไอ้นี่แล้วล่ะมีไหมมีใครอยากดูเราชมเลยเพิ่มเติมไหมครับใครจะดูเลยเพิ่มเติมพิมพ์คอมเมนต์มาเอางี้ดีกว่าใครอยากให้ไลฟ์ต่อคอมเมนต์มา เออแต่ถ้าไม่อยากไม่มีคอมเมนต์ผมจะลงไลฟ์แล้วนะ มีไหมครับอ่ะใครอยากให้อยู่ต่อคอมเมนต์มา เออ นี่ครับมีไหมครับพี่ๆมีไหม ไม่มีเลยเหรอไม่มีใครกล้าคอมเมนต์เลยเหรอโอ้ย มีไหมครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึงใครทักผมมาไหม สักครู่นะทุกคน มีไหมมีไหม ไม่มีนะ อ่ะถ้าไม่มีผมไปก่อนนะครับเพื่อนๆเช้านี้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันช่วงนู้นแล้วกันเดี๋ยวตอนไปงานบวชอะไรให้ดูบรรยากาศแล้วกันนะครับสำหรับใครชื่นชอบพระเครื่องก็ทักไปที่ไลน์ผมได้นะฮะ อ่ะเช้านี้ก็ประมาณนี้แล้วกันในเมื่อไม่มีคอนเทนต์ก็สวัสดีครับไปละบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกัน